โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V หนึ่ง นะ เออ หลังจากได้ผู้การขี้หลีมาเมื่อตอนเช้านะ ลงอยู่ในช่องของช่องลุงสองสองน้ำนะ ตอนนี้มาในช่องของลุงสอง V หนึ่ง นะ จะแวบมาดู Lucky Time รอบเช้าวันนี้หน่อยนะ แจ้งเข้ามานะ วันก่อนมีคนขอนะ ในอำเภอหญิงนะ ลุงไม่แน่ใจว่าใช่เกมนี้หรือเกมโจรสลัดเนี่ยแหละ เอาเป็นว่าเช้านี้ขอลองเล่นเกมในอำเภอหญิงดูมั่งนะว่าจะมาตาม Lucky Time ที่แจ้งไว้ไหมนะ เอาเป็นว่าได้จากช่วงนอกเวลา Lucky Time นะตอนนี้ขอลองเล่นในช่วงเวลาแล้วกันนะ เพิ่มอัตราการจ่ายดูว่าเช้าวันศุกร์แบบนี้จะมีการจ่ายดีไม่ดีตามที่เขาแจ้งมานะ ในกลุ่มนะก็ยังมีการพูดคุย เออโอ้โหสะดุ้งเลยข้อมูลมาล่าสุดนะ ไม่จ่ายนะ เดี๋ยวเราขอวัดดวงด้วยตัวเองดีกว่านะ เออเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเข้าไปในเกมดีกว่า มาเกิดใครอยากเข้ากลุ่มนะลุงจะทิ้งลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้นะใต้คอมเมนต์แรกนะ วันนี้วันศุกร์นะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์แม่งจ่ายยาก ขอใช้ทุนโหดหน่อยนะในการเล่นนายอำเภอหญิงนะ โอเค ไม่หวังหรอกคูณจะไปถึงพันยี่สิบสี่ห้าร้อยสิบสองอ่ะ เข้าฟรีก็ดีใจแล้วนะ โอเค bet สี่สิบนะห้าสิบหมุน โอ้แม่งเลยขี้เกียจรอช้าๆกำลังติดใจนะติดใจเกมวันนี้นะ เออ ได้เกมแรกเกมที่สองมันก็ต้องมาดิวะ แค่ย้ายช่องลงนะ ช่องนี้รู้กันอยู่ แพ้เยอะกว่าชนะ คูณแปดมา เออ เอา อุ๊ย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 เกมนี้ตัวคูณค่อนข้างหนักอยู่นะ โล่งมา โล่งมา เออ เอาทีละนิดนี่ เอาทีละนิดนี่ ขาดทุนมาหมื่นหนึ่งกำไรสองพันพอใจแล้วนี่ มากันต่อคูณสองร้อยยี่สิบสี่ มันไม่ได้จ่ายหนักหรอกเกมนี้ เพียงแต่ตัวคูณมันขยับโด ข้อดีมันนะ ข้อดีคือตัวคูณมันขยับนะ เล่น Lucky Time แบบนี้อีกได้ลุ้นไปเยอะนะ เอมา อย่าไปปักใจ โอ้โห เข้าฟรีไวแล้วก็ bet สี่สิบด้วยนะ สิบหมุนฟรีนะ แม่งคำนวณมาให้บ่อยให้บ่อยมาให้บ่อยให้บ่อยเธอมันเริ่มจากคูณแปดนะ เท่ากับแปะเลยไว้คูณแปดมาเลย ไอ้ยะ เอ้ยลุ้นฟรีในฟรีเยียบแม่นะให้ได้ลุ้นอย่างเดียว เจมาเออคูณแปดยังไม่ไหลยังไม่ไหล ยังไม่ไหลโอ้โหอีกห้าหมุนคำนวณเพิ่งมีครั้งเดียว ไอ้เฮียมึงจะมาตามมาตรฐานของฟรีเลยเหรอวะ สองหมุน A มาอุ้ย Y สามกับ C ไหลแน่ K ไป A ไปเออสี่ร้อยสี่สิบแปด ไปอีกสักหน่อยดิวะ อย่างเงียบสุดท้าย อือหือออเดิร์ฟใช่ไหมออเดิร์ฟช่วงแรกนะหันตูดให้จออีกแล้วนะนายอำเภอนะ เออเจ็ดสามหกของฟรีแม่งจะบอกว่าเสียดายไม่เสียดายอยู่นะ bet สี่สิบถ้าซื้อมากี่พันวะนั่น น่าจะจ่ายดีกว่านี้นะเฮ้ยแม่หวายแถวสามไม่ไปต่อ ไปค่อยเล่นไป พรุ่งนี้วันเสาร์ใครจะเล่นเกมอะไรก็มีสติหน่อยนะอย่าหลุดนะเสาร์อาทิตย์จ่ายค่อนข้างยากนะ save ได้ save นะจะหนักก็มาลุยกันวันนี้เลยลูก เจมาเออหวายแถวซับขยับคูณสอง ไม่ดุนะเดี๋ยวขอปั่นสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อวัดดวงกันนะ ได้มาพันกว่าบาทนะเมื่อเช้านะอย่าทะลึ่ง หัวร้อนหายไปหมดนะ bet ห้าสิบอ้าวห้าสิบหมุนอีก เมื่อกี้เข้าฟรีได้กูติดใจนะขอเล่นข้างนอกก่อนแล้วกัน อันนี้คือเทอร์โบใช่ไหมว่าทำไมช้าจังวะ สองเกมอันนี้เล่นรู้สึกมีความว่ามันช้าทั้งสองเกมเลยนะ อุ้ยดอกนี้มาสวยคูณหนึ่งไปกันต่อคูณสองแปดสิบ ให้มันได้ไปถึงคูณสี่คูณแปดมั่งเหอะ ไม่ไหลไม่ไหลอุ้ยนายอำเภอมา นายอำเภอหรือโจรนะผู้ชาย <laughs> น่าจะโจรนะไม่ใช่นายอำเภอ อุ้ยดอกนี้ร้อยห้าสิบ เทมาเต็มกระดานวายเต็มแถวสามแต่ไม่มีแถวสองนี่อุ้ยเต็มกระดานตัวอักษร เฮ้ยมันเหมือนจะมาดีแต่มันไม่ดีสักทีเว้ยดีไม่สุดเว้ย แม่งไปครั้งละห้าสิบห้าสิบคำนวณไม่ติดมาเลย scatter สองตัว หมวกมาเออ สัญญากันนะเราจะไม่เล่นที่ bet ร้อยนะเต็มที่ก็แค่ เจ็ดสิบเอา bet ร้อยเราจะไม่ไปถึงนะอุ้ยดอกนี้คูณสอง สองร้อยสามสิบ อือหือไม่ได้ไหลสักทีนะโอ้คูณหนึ่งอย่างสวยคูณสองมา ใบให้ถึงคูณสี่หน่อยดีวะเออ น่าหงุดหงิดนะมันได้แค่คูณสองแล้วก็จบนะน่าคูณสองมาคูณสี่ติดไหม ยังไม่ไปดูดิ พาหงุดหงิดจังเลยเว้ย ขอลองซื้อหนึ่งครั้งนะเมื่อกี้เราเข้าฟรีที่ bet สี่สิบอู้สามพันอยู่ <laughs> จ่ายจ่ายกูเมื่อกี้เจ็ดร้อยกว่านะ เอาไหมลองซื้อสักครั้งดูนะที่ สามพัน บาทดูนะขอลองนะว่าจะเป็นยังไงนะก่อนซื้อปิดเทอร์โบก่อน ซื้อเปิดเทอร์โบไม่ค่อยได้เรื่องนะ อ่ะ เมื่อกี้ของฟรี bet สี่สิบจ่ายไปเจ็ดร้อยกว่ามั้งถ้าจะไม่ผิดนะแต่ไม่ถึงพันแน่นอนนะ คราวนี้ลองซื้อแบบลงทุนนะซื้อแบบจ่ายตังเองนะ เมื่อกี้เข้าฟรีไง bet สี่สิบ อันนี้ลองซื้อแบบจ่ายตังค์ดูนะดูว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะสิบหมุนฟรีกับ Lucky Time รอบแรกวันนี้ จ่ายเถอะเอ้ยมานะเว้ย โอ้โหหนึ่งแฮล อย่าเงียบ มาคูณแปดขยับ ไม่ได้ไหล โอ้เงียบว่ะสี่หมุน ลุ้นฟรีในฟรีลุ้นติดไหมไม่ติดนะแถวสองมาไหมมาไหมสุดท้าย อืม ยังไม่จ่ายทีนะตอนนี้ยังไม่จ่ายที่ โอ้โหสามพันนะมึง โอ้โหหนึ่งหมุนหนักเลยแบบนี้เออมาขยับไว้แถวสามอุ้ยดอกนี้คูณสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบ โอ้โหได้ไม้นี้มาช่วยชีวิตนะ โอ้โหถ้ามันไม่มานี่มันแดกยับเลยนะ แล้วใครจะกล้าเข้าอีกว่าต้องมาลุ้นกันไม้แบบนี้เหรอวะ โอ้โหเพลงมันเพลงมัน ไหลมาเลยลูกถ้าแบบนี้นะ โอ้โหขอไม่เข้าสักพักหนึ่งก่อนนะขออยู่ข้างนอกนะ มาดูหมุนสุดท้ายกันไหมว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอ้โหกว่าจะมาแม่งใจหายใจคว่ำสามพันพอดีหมุนสุดท้ายมาไหม ไม่มานะโอ้โหมาเดินเล่นมาเดินเล่นนะดียังติดหมุนสุดท้ายมานะ เออโหนี่ถ้าเป็นของฟรีเมื่อกี้กูจะไม่ไหวนะจะจ่าย สามพันนะอันนี้คือลงทุนไป สามพัน ได้กลับมา สามพัน โอ้โหใจหายใจคว่ำ ไปอยู่เบ็ดห้าสิบกันต่อแบบนี้ไม่ต้องเข้าข้างในหรอก อยู่ข้างนอกเถอะถ้าจะมาแบบนี้อยู่ข้างนอกเถอะ โอ้โหเต็มกระดานเอ้ย ข้างนอกก็ไม่พ้นจากคูณสองไปสักทีนะเต็มที่มาถึงคูณสี่แต่ยังไม่มีคำนวณนะ เออเอาเล่นแบบใจเย็นดูมั่งสิ หลังจากที่เมื่อกี้ลองเข้าไปซื้อดูแล้วนะโอ้แม่งแอบเสียวชิบหายเกือบจะไม่จ่าย scatter สองตัวลุ้นแล้วมึงลุ้นแล้วตกมาเหอะ แม่ยังไม่ได้นะอุ้ยหมวกมาอย่างเต็ม โอ้โห วายมาเต็มกระดานแต่มึงไม่มีคำนวณนะแถวหนึ่งแถวสองไม่ติดกันนะเมื่อกี้นะ ลองดูที่เราจะไปถึงคูณสี่มั่งไหมสักครั้งหนึ่ง มาหมวกมา ไหลมาลูกไหลมามาหน่อยดีวะเออเต็มกระดานคูณหนึ่ง เต็มกระดานถ้ามาคูณสี่นั้นน่าจะเป็นอะไรที่แบบโลกสวยงามน่าอยู่ขึ้นเยอะ โอ้โห มาเออคูณสี่มาแล้วยังไม่ถึงอีกนะมึงดูดิขนาดมีวายแถวสามอยู่ตรงคูณสี่มันยังไม่มีคำนวณให้นะ โดนล่อซื้ออุ้ย scatter สองตัวแอบลุ้นอีกครั้งหนึ่งที่ bet ห้าสิบ แม่ยังไม่ติดเพิ่งดูมัน scatter สองตัวอีกแล้วนะ วายแถวสามปืนไปแล้วหนึ่งอย่างปืนไปแล้วนั่นไงล่ะคูณสี่โอเคช่องสองก็ได้ยังไม่ติดอีกโอ้โหโอ้ เข้าฟรีแล้วเอาดิ เอาดิติดเข้าฟรีมานะดอกนี้ดูว่าจ่ายไม่จ่ายนะเสียงหลงเลยเมื่อกี้ อุ้ยแอบลุ้นอยู่นะแอบลุ้นอยู่นะ คูณแปดนะขอสักห้าพันไอ้ยา ขอเยอะไปไหมวะเนี่ยหมุนหนึ่งไม่มา มาก่อนคูณแปดปาลันดีสองพันยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ A ไปคูณแปดขยับคูณสิบหกมา K ลงไหม ไม่ลงนะ A ไปไว้แถวสาม K ไปต่อลูก K ไปต่อตรงนี้คูณสิบหก สี่พันแปดสิบเอาดีเอาดีไอที่ขอไว้นะอันนี้คือของฟรีนะ กำไรมาแล้วกำไรมาแล้วอาจจะวิ่งได้นะถ้าเกิดกำไรเราทะลุไปถึง สามพัน นะตอนนี้เรากำไร หนึ่งพัน นะ ไม่ต้องไปมองกำไร หนึ่งหมื่น นะ ทุนออกไปกับกำไรนิดหน่อยก็คือพอนะ สี่พันสองร้อย นะ เออเล่นช่วง lucky time มันเพิ่มอัตรานะแต่ก็ต้องเลือกเล่นให้เป็นจังหวะด้วยลูกห้าหมุนสุดท้าย ยังไม่ติดสี่หมุนลูก อือหือ มาบาลานดีไว้แถวสาม A ไปต่อคูณสิบหก สามร้อยยี่ ยังไม่ไหลยังไม่ไหลขยับอีกนิดนึง ไม่ได้อีกหนึ่งหมุนลูก ไม่ติดสุดท้ายสุดท้ายมาไหมคิวมาไว้แถวสาม มาไม่สักตัวโอ้โหไม่ติดนะ โอ้ไม้นี้ไม้เดียวซัดไป ห้าพัน กว่านะยังถือว่า ทำกำไรให้ได้อยู่นะถ้าเกิดใครจะเลิกตอนนี้ก็เลิกได้นะลุงขอไปต่อนะมันหันตูดให้แบบนี้นะคึกคักดีด้าเลยแหละ อ่ะหมุนสุดท้ายมาโอ้โหดอกนี้คูณหนึ่งเสียดายว่ะ แม่มาตอนคูณหนึ่งนะดอกเยอะเมื่อกี้นะ คิวมา ไม่ได้ไหลนะเออเอาแบบนี้ไปกันต่ออีกสามสิบหมุนนะขออยู่ที่เบ็ดห้าสิบนะ อุ้ยวายสามสี่วายสามสี่คูณสอง สองร้อยยี่สิบห้านะ เอาดิเอาดิขอขยับทีละนิดขยับทีละนิด ลุ้นของฟรีกันดีกว่าของฟรีสะใจกว่านะถ้าเกิดเข้านะ มาคิวมาก่อน ไหลมาทีละนิด แม่งมาเท่าทุนอีกแล้ว เอาดิวัดดวงไว้แถวสามไหลมาต่อคูณสองคูณสี่ติดไหม ยังไม่ได้คูณสี่นะข้างนอกนะ scatter เห็นอย่างบ่อย ยังไม่ติด โอ้โห ยังไม่ได้ไหลไปคูณสี่สักทีนะแอบลุ้นข้างนอกให้เห็นคูณสี่สักครั้งนะไม่ติดเลย เมื่อกี้เราเข้าที่ bet ห้าสิบถ้าซื้อนี่สามเจ็ดห้าศูนย์นะ แต่ถ้าได้ ห้าพัน แบบเมื่อกี้ก็คุ้มอยู่นะแต่ไม่เอาลูก ไอ้เหี้ยมีความเสี่ยงเยอะนะ ซื้อแล้วไม่ค่อยจ่ายนะมาข้างนอกกันดีกว่าไว้สามกับสี่โอ้โหไม่ไหลคูณสอง ไว้แถวสามไม่ไหลอีก ลองดูซิว่ามันจะตกมาอีกสักรอบไหมนะนายอำเภออย่างเดียวเอ้ยโจรโจร มาต่อหูเต็มกระดานไว้แถวสี่ เอ แถวสองไม่ติด ยังไหลอยู่เออ มาเยอะนะตัว Y กับตัวคำนวณอ่ะแต่มาเยอะตอนคูณหนึ่งนะเอ้ยอีกรอบหนึ่งเอาดิ รอบนี้เรามีอยู่ เก้าพันหกร้อย นะน่าจะสร้างกำไรได้แหละ ให้มันมาเหอะสัก สามพัน ก็คือกำไรนะตอนนี้นะ ขอเป็น สองพัน ขึ้นดูว่าจะได้ไหมนะ ไม่ติดหมุนแรก อือหือเงียบเว้ยหกหมุน เงียบไปไหนนี่เงียบเกินไปคิวมาขยับมาลูก scatter สองตัวไม่พอ อือหือมันนิ่งไว้อีกสองหมุน หนึ่งหมุน โอ้โหไม้นี้ถ้าเราซื้อนี่บรรลัยเลยนะ สามเจ็ดห้าศูนย์จ่ายยี่สิบบาทนะ <laughs> โอ้โหขอสองพันจ่ายยี่สิบ ชิบหายเลยนะถ้าแบบนี้มาดูข้างนอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายไหมนะ ถ้าไม่มาแบบนี้ข้างนอกมักจะมาแก้มือให้นะ โอ้โหมันน่าจะจ่ายหน่อยดิว่าเมื่อตะกี้ เอ้ยเอเต็มกระดานไว้แถวสาม ขยับนั่นไงขอลุ้นข้างนอกพันสอง นี่มันจะอยู่แบบนี้เกมของ พี จี นะถ้าข้างในแดกเยอะนะมันจะมาช่วยข้างนอกให้ลักษณะนี้มาบ่อยนะ ลักษณะนี้มาบ่อยถ้าเล่นประจำจะเห็นกันอยู่นะ อ่ะลองดูลองดูไปกันต่อเรื่อยๆนะ ยาวๆแล้วถ้าแบบนี้ไม่รีบแล้วมาต่อ คูณสองเมื่อกี้ไปถึงคูณสี่เลยนะ ไว้แถวสามยังไม่ไหล โอ้โหเต็มกระดานอย่างสวย ร้อยเจ็ดสิบห้า scatter สองตัว เอาดิเอากำไรมาเล่นอีกแล้วนะตอนนี้นะ มาดูว่าจะเอากำไรมาเพิ่มกำไรได้ไหมคูณสองอีกแปดร้อยนะ โอ้โหไว้อย่างเยอะคูณสี่แม่งไม่ติดไอชิบหาย มาต่อ ไอ้อย่า scatter สองตัวแอบลุ้น scatter อีกสักรอบนะ ถ้ารอบนี้เข้าน่าจะจ่ายดีนะไว้แถวสามไม่ติด ไหลมาลูกไหลมาเออเอากำไรมาปั่นอีกแล้วนะโอ้โหดอกนี้คูณสอง สองร้อยสิบบาทนะ อือหือเป็นแต่ตัวอักษรนะเมื่อกี้เต็มกระดานก็จริงแต่ตัวอักษรนะ ไปต่ออุ๊ อ่ะวัดดวงไปเลยสามเจ็ดห้าศูนย์เมื่อกี้ไม่จ่ายรอบนี้ขอให้มันจ่าย มาลองดูกันนะนี่ซื้อใจกันเลยนะรอบเมื่อกี้จ่ายกูยี่สิบบาทสามสิบบาทรอบนี้ลองดูว่าจ่ายเท่าไหร่นะ ซื้อใจเลยซื้อใจกันเลยนะวัดวัดกันเลย มาตัว เค วาย แถวสามลงไหมสักตัวหนึ่ง ยังไม่ไหล ยังไม่ไหลยังไม่ไหลเออ Y แถวสาม ยังไม่ไหลลูกยังไม่ไหลยังไม่มา ไปต่อ ไม่ติดอีกสี่หมุน สี่หมุนหมวกมาคูณแปดห้าร้อยหกสิบอือหือเอไม่ไหลมานะ สามหมุน เออคิวขยับ ยังไม่มาสองหมุนสุดท้าย อือหือคูณแปดขยับไหลมาหน่อยคูณสิบหกสี่ร้อยเบาไปนิดนึงหือแอบลุ้นตัว เอ ไม่เข้า โอ้โหซื้อ สามพัน จ่าย พันห้าร้อย คิดผิดถนัดเลยนะ ซ้ำ มันต้องซ้ำถ้าแบบนี้ ขอซ้ำอีกรอบนะให้มันดูเดี๋ยวว่ามันจะแดกสองไม้ติดเว้ย อันนี้คือเสียนี่คือเสียระบบแล้วนะเล่นแบบเสียระบบไม่ตามสเต็ปแล้วนะอยากได้กลับแล้วหัวร้อนนะ แปดหมุนลูก ขอหนึ่งไม้หนักๆเนี่ยเออ โอ้ดูมา สี่หมุนหนึ่งไม้พอลูกบาลันดีมา ขอหนึ่งไม้หนักๆพอลูก ยังไม่ติดสองหมุน มาเออเอช่องหนึ่งโอ้โหไม่ลงนะหนึ่งหมุน มาเอช่องหนึ่งมายังไม่ได้นะสุดท้าย โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิมอีกน่าจะต้องเป็นเบ็ดร้อยอะหัวร้อนเต็มพิกัดอุ้ยเบ็ดร้อยไม่พอว่ะ โอ้ เล่นอะไรวะเช้านี้ โอ้โหไม่พออีก อืมหืม แม่งจากที่เล่นแบบสบายใจนะกลายเป็นพาเครียดเลยนะมาดูว่าหมุนสุดท้ายจะจ่ายเท่าไหร่นะเสียงเริ่มเบาตามจำนวน การซื้อนะตอนนี้ อืมกำไรที่กูสร้างมา สองสาม วันนี่ จะมาหมดกับคาร์บอยหญิงไม่ได้นะวายแถวสาม หมวกไปต่อคูณสิบหก ไหลมาต่อพันหกแปด เออกลับมานิดนึงก่อนกลับมานิดนึง สองพันสองร้อยสี่สิบ นะ ซื้อ ห้าพัน กว่ายังไม่พอยังไม่พอต้องเอาอีกนะอีกหกหมุนที่เหลือนะ มาลุ้นกันต่อ ไม่ติดสี่หมุนลูก มาแต่เสียงอ่ะคำนวณไปไหน หนึ่งหมุน โอ้โหโดนอีกเหรอวะเนี่ย เคมาไว้แถวสาม เอ ไปต่อไหลมาขอหมวกช่องหนึ่งหมวกโอ้โหถ้าหมวกมาจบเลยนั่น โอ้โหนิดเดียว สองพันสี่ร้อย นะ โอ้โหบ้าบอคอแตก สามพัน นี่หว่าไม่พอ โอ้โหเมื่อกี้ถ้าหมวกลงช่องหนึ่งอันทุกอย่างจบเลยนะ อันนี้เล่นแบบหวังแบบดอกใหญ่ๆดอกเดียวจบแล้วนะ อืมเล่นขาดสติเป็นแบบนี้ เจ็ดหมุนลองดูได้กลับมาไหม บารานดีมา ปืนมาคิ้วยังไม่ลงนะ ลุ้นคูณให้เยอะที่สุดลูกลุ้นคูณให้เยอะเอมาเต็มเต็มปืนไปต่อนั่น ขอหมวกช่องหนึ่งอีกแล้วอือหือหมวกไม่มานะ หกร้อยเจ็ดสิบสองนี่คือก้อนโตแล้ววะ นิ่งจัด นิ่งจัดสองหมุนสุดท้าย โอ้เล่นไงก็ไม่รอดนั้นหนึ่ง หายไปหมดเลย เซ็งจังเลยขอทิ้งทวนกับเบ็ดร้อยแล้วกันไปยาวๆนะเบ็ดร้อย หวังว่ามีอะไรเข้ามาตื่นเต้นมั่งนะ ยากจังเลยจะเห็นอะไรตื่นเต้นจากเบ็ดร้อยได้ อันนี้กดแบบมีดอกปาฏิหาริย์อุ้ยลุ้นนะลุ้นเข้าฟรีเบ็ดร้อยนะ เออเคไปต่อวายแถวสามได้ลุ้นอยู่อีกนิดนึง เอ้ยเข้าเบ็ดร้อยเอาดิ อุ้ยเอาดิ มาเบ็ดร้อยแม่งเจ็ดพันต้องมีจ่ายมั่งเหรอวะ โอ้โหขอแค่ทุนขอแค่ทุนก่อนตอนนี้เจมาคูณแปดขยับปืนไม่ลง มาคูณสี่ร้อยยังไม่ได้ไหลยังไม่ได้ไหลคำนวณมาทุกไม้อยู่ฟรีในฟรีโอ้โหตกไปต่อหน้าต่อตาจอด ข้างหน้าไม่มีคำนวณจอดไม่จอดอือหือไม่ได้ไหลหกหมุน อุ้ยมาหน่อยดิขอหน่อยดิว่าไม่เคยอุ้ยดอกนี้พันสองยังไหลไหม มากันต่อสองพันห้าเอ้ยเอาดิสี่พันสาม จบเท่าไหร่คือพอนะลุงไม่ไปแล้วแม่งตื่นเต้นว่ะอุ้ยคิดว่าจะหมดหมื่นนะยังไม่หมดหมื่นได้กลับมานิดนึงเอาดิขอนิดนึง ยังไม่ไหลอีกสามหมุนลูก อือหือสองหมุนมาหน่อยคำนวณมาสักนิดเว้ยหนึ่งหมุน มากันต่อคูณแปดสองร้อยเออคือสุดท้าย เออได้ครึ่งหนึ่งกลับมายังดีไว้ไม่ไปต่อนะ โอ้โหกดเบ็ดร้อยทิ้งทวนมาขนาดนี้ได้ก็ถือว่าแม่งรอดหวุดหวิดนะถึงจะหายไปครึ่งหนึ่งจากทุนหนึ่งหมื่นบาทพอใจนะไม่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 ตามนะลุงจะไปหา Lucky Time ตัวอื่นเล่นนะถือว่าเสียไป ห้าพัน ดีกว่าหมดไปหมื่นนะฝากไว้โอ้โหยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะหุยเกือบหมดไปวันนี้โอเคไปละบ๊ายบาย